วันที่3อาหารเช้ากินเลย
กินโรตีครับ ก็
โรตีไม่ใช่แบบในไทยนะ
เออไม่ได้แบบหั่นๆใช่แบบหั่น
เท่าที่เห็น โรตีถ้าอิงตามมาเลบรูไนมาอินโดอ่ะมันไม่ได้เป็นโรตีแบบแผ่นๆทอดแบบบ้านเรา
อ่า อ๋อแต่มีไข่ดาวด้วย
มันเหมือนจะเป็นขนมปังแต่ไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูก่อน
ใช่โอเคไป เนี่ย
อะไร
คนเยอะอะตรงนั้นแหละ
ร้านไหน
ตรงนู้นนะที่คนเยอะๆเลยอ่ะไหวเปล่า เราไหวเปล่าไม่รู้
ยืนโอ้โห
เออ
ยืนต่อแถวกันเต็มเลยนะ
เออให้งั้นจะได้กลับไปร้านอื่น ห้องนี้ร้านดูน้อยอยู่เลย ไม่งั้นมีแค่ร้านนาซีเลอมักกับอีกอันนึงอ่ะ จะดูบางเขียวไว้ต้นฟู้ด เดี๋ยวดูร้านนาซีก่อนก็ได้
Thank you.
อร่อยอยู่นะว่าไป เป็นร้านที่แบบเจอโดยบังเอิญแล้วมันก็รู้ว่าเอออร่อยดีเครื่องเทศเขาโอเคอะไม่ได้แบบฉุนจัดแรงจัดหรือเข้มข้นจัดขนาดนั้น
5 minutes later.
Have one of this, one of this, one and this pandan one. บาร์บีคิวเนื้อ
ให้กินเลยเหรอ ตอนแรกจะเก็บไว้กินตอนอื่น
เป็นไง
ยังไม่เจอบาร์บีคิวแต่แป้งเหมือน เวลากินขนมเปี๊ยะที่ได้อยากได้จากญาติคนจีนอะ
นมเปีย
หรือขนมเปี๊ยะหรือขนมอะไรสักอย่างเวลาได้จากญาติคนจีนเนื้อแป้งเป็นอย่างนี้เลยแบบแข็งๆอะ
เฮ้ย
อืม เป็นไง
ใบเตยไข่เค็ม
ใบเตยเค็มไข่
อร่อยดี
อืม
ใบเตยมันไม่ ใบเตยไม่หวานเจี๊ยบอะ
อืม อยู่อะ
อะไร
จำได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งเหมือนกันแต่จำชื่อไม่ได้หาก่อน โบสถ์เซนต์จอร์จสักอย่าง เนี่ยอ่านว่าอะไรวะ
ก็เซนต์จอร์จนั่นแหละ
อ๋อเซนต์จอร์จ
แองเจลิกัน
แองเจลิกันเคิร์ชเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนแนะนำเหมือนกันแต่ดูสภาพตอนนี้แล้วเหมือนปิดปรับปรุงอยู่ กว่าจะถึง
นอม ร้านกาแฟ
ใช่
มาแอบอยู่อย่างนี้นะเข้าทางไหนอะ
นั่นไงน่ะเด็กมันรอเปิดประตูอยู่นะ
ทำไมเหมือนบาร์ลับ
เราหรอก อาจจะเป็นลูกค้าไม่รับนะดังน่าจะดังไม่รู้ทั่วโลกหรอกแต่
ไม่ลับตรงทางเข้าอยู่ไหนเนี่ยมาครั้งแรกกูจะงงเหมือนกันนะ
ชาวไทยต้องรู้จักแน่ๆถ้าแบบอยากมาปีนังนะก็กินเด็ก ด่าได้ปะ
มันต้องผลักเหรอ
กลัวเป็นเด็กคนไทยอ่ะ บาย
ว้าว
เป็นไงบ้างครับกับร้านกาแฟและกาแฟที่เจอ
12 ริงกิต กาแฟดำ12 ริงกิต อันนี้ อยู่ในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ไปเนี่ย
เออธีมมันคล้ายๆอย่างนั้นน่ะ แต่ โอเคไหม
มันก็เป็น specialty อ่ะแต่แบบ ก็มันโอเคแต่มันไม่ได้ประทับใจแบบเวอร์วังขนาดนั้นมันอาจจะเด่นที่อย่างอื่นก็ได้แต่อันนี้มันกาแฟดำมันไม่เด่นอ่ะเธอลองกินของเธอ แก้ว
ใจเย็นพ่อก็ชาเขียวอะ ไม่รู้จะอธิบายไงเลยก็มีทั้งความเข้มความมันจากนมก็กลมกล่อมลงตัวกันดีแต่ก็ยังรู้สึกว่าคล้ายๆเธอไม่ได้ประทับใจหรือว้าวซ่าอะไรขนาดแต่มากินกินได้แล้วก็สังเกตว่าที่เนี่ยเหมือนร้านแบบ เป็นขวัญใจ คุณพ่อคุณแม่หรือครอบครัวที่มีลูกเล็กด้วยเห็นเขาพาลูกมากินอาหารเช้าหรืออะไรเงี้ยหรือบรันช์มั้ง เท่าที่สังเกตนะ ออย เลย
ไปไหนต่อ
ไปดูหมู่บ้านชาวประมง วันนี้เหมือนว่าเป็นไฮไลท์ของที่ปีนังอีกที่หนึ่งเลยมั้ง แต่ก็สงสัยเหมือนกันว่ามันจะมีอะไรนอกจากหมู่บ้านแล้วก็ชาวประมงแล้วก็ปลา ก็เลยอ่ะไปดูให้รู้เรื่อง ตรงนี้เป็นท่ารถ ที่เคยเห็นมันก็คือแบบบ้านอัดอัดอัดกันตามริมน้ำอ่ะ แต่คิดว่าหน้าที่นี้น่าจะดังพอคนเพราะว่ามีร้านอาหารร้านบะหมี่อะไรมาเปิดด้วย รู้สึกเหมือนเดินเกาะเกร็ดนะ
ทำไมชาวประมงมันดูเป็นคนจีนอ่ะ
ไอดอนโน จริงๆมันก็น่าจะมีจุดอื่นอีกเนาะแต่ตรงสามารถเก็บเงินคนได้มากหลาย target ของเขาอยู่ที่นี่ก็เลยมาลงมั้ง ตรงนี้ก็มีแบบตอกซอกซอย
You may be like lacking some.
เนี่ยเออเหมือนสำเพ็งละเริ่มเหมือนสำเพ็งละ
We were dancing till the sun came out bright yellow, holding hands like we didn't want to say but couldn't let go. In a moment, our eyes met and our minds spoke, but no more talking, just want the sounds of me and you. Now we don't need anything but us. So show me without words. Shut up and take me home. Ooh, shut up and take me home. Ooh, shut up and take me home. Ooh, shut up and take me home. Shut up and take me home. Morning after, lay around and lounge it out. Grab some breakfast, 'cause you know it's what I'm about. Netflix movie, see a show from the crowd, and our eyes meet. You know it's on my mind like that. We don't need anything but us. So show me without words. Shut up and take me home. Ooh, shut up and take me home. Ooh, shut up and take me home. Ooh, shut up and take me home. Shut up.
ตกลงหมู่บ้านชาวประมงคืออะไรเนี่ย
ก็เป็นหมู่บ้านที่รวมชาวประมงย่านนี้ไว้ด้วยกันแต่คิดว่าน่าจะมีตรงอื่นอีกถ้าเรามองวิวไปทางนู้นหรือทางโน้นหรือใดๆแต่ตรงนี้มันเป็นจุดเหมือนแหล่งรวมนักท่องเที่ยวอะ เอาจริงๆนะ
มาถ่ายรูปมาแล้วก็มาซื้อของเหมือนตลาดเกาะเกร็ด
ใช่ เออเหมือนเกาะเกร็ดจริงๆแต่ว่าเหมือนเกาะเกร็ดระยะสั้นมากและเทียบทางกว้างกว่า ของที่ระลึกบางร้านคือคล้ายไทยเลยอะ พวกหมวกอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าแบบอยากมาให้รู้ว่าที่นี่เป็นไงก็มาสักครั้งหนึ่งอะไม่เสียหาย มาถ่ายรูปทะเลหรืออะไรก็ได้ลมทะเลมันพัดด้วยเย็นดี
ไม่มัน
ฮะ
มีทัวร์ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ
ตัว
ล่องเรือ
ใช่ใช่มีล่องเรือเหมือนกันเนี่ยเหมือนเกาะเกร็ดอีกแล้ว
มันมีบริการล่องเรืออยู่
ใช่ แต่ล่องไปไหนนี่ไม่รู้นะ
ประมาณ10 นาทีอ่ะน่าจะวนดูรอบๆเนี้ยแหละ
อืมเออประมาณนั้นอะ
ไปไหน
ไปหาข้าวกินที่จูเลียฮอกเกอร์สตรีทไม่รู้ออกเสียงถูกป่ะนะมันเขียนว่าจูเลีย
เอาเลย
Double decker cheese แล้วกันค่ะ
สั่งเลย
แล้วเธอเอาอะไร
Double decker egg เอ๊ะ double decker special
อ่าโอเค อ่าเฮ้
หืม เอาไก่หรือเนื้อ
บีบ
เอา beef
กี่ไม้ดี
ขั้นต่ำ5ไม้
เราไม่กินห้าแล้ว
เอาไก่หรืออะไร
ไก่เธอกินได้เหรอ
ไก่หรืออะไร beef ไก่ก็ได้แล้วแต่
ทั้งคู่เลยไหม จะหมดปะวะ
ไก่5 beef 5เหรอ
โอเค เนื้อนุ่มดีแฮะที่นี่
เปรียบเทียบกับที่ไทยสเต๊กที่นี่เป็นไง
เนื้อนุ่มอ่ะอันนี้ยังกินแค่เนื้อนะไม่ได้กินไก่
ไม่แล้วเครื่องเทศอ่ะ
มันไม่ได้ฉุนโหดขนาดนั้นถ้า เป็นสเต็กที่เรากินเราจะนึกถึงความขมิ้นความกลิ่นหนักๆรสหนักๆก่อนเลยมั้งแต่ที่นี่ไม่หนักเท่าไหร่ กำลังดี อาปากไงวะเนี่ยเดี๋ยว
โอเค
ข้างในก็แดงด้วย
เขาหมักมาเหรอ
คิดว่าแล้วก็ทาซอสเพิ่มอีกทีอร่อย เพราะคนมากินร้านเนี้ยเดี๋ยวไปถ่ายค่อยถ่ายนี่ให้ดู อันนี้จะเป็น double decker special
เหมือนใส่ไข่เจียวมาให้หรือไงหรือไข่ดาว
เอ้ยสุดยอดวะ
แล้วทำไม ซอสมึงเยอะจัง
ของสำหรับคนที่ต้องการโปรตีนแบบหนักหน่วง หรือเปล่าวะ
โอ้โหเราแบบ คือใหญ่มาก ร้อนด้วย
<laughs> ใช่ทำสดใหม่ โอเค
กลิ่นไข่มันชัดมากเลย แล้วก็เหมือนจะมีซอสอะไรบางอย่างอยู่ข้างในซอสมายองเนสเหรอ
เหรอ
เออ ก็อร่อยดี จะเยอะไปไหนเนี่ย แต่เดี๋ยวไปเดินกินดีกว่าแม่ง
เออ
เหมือนโดน มนุษย์ป้ามาไล่ที่
ใช่คือถ้าเป็นแบบ พ่อค้าแม่ค้าแบบน่ารักใจดีก็มีอยู่แต่ว่าเมื่อกี้เจอแบบรุ่นอาม่ารุ่นป้าเขาไม่โอเค feel แบบมานั่งตรงนี้ you ต้องสั่งน้ำนะก็เลยได้เป็นสิ่งนี้มา
แบบ
น้ำส้ม
อะไรวะพวกมึงไม่แชร์โต๊ะเก้าอี้กันเหรอ
เออแบบน่ากลัวอันนี้น่ากลัวแบบคือนั่งอยู่แบบเดินเยาวราชที่ไทยก็ไม่เคยเจอนะแบบเนี้ย
ไม่เข้าไปละลานคนอื่นด้วย
อ่า
เหรอ หลุดให้พ้นจากวงนี่ก่อน
<laughs>
ฮะ เอ๊ะโอเคอันนี้8
เอ ติดมาเชีย
มี ก๋วยเตี๋ยว
ชาก๋วยเตี๋ยว
ชาก๋วยเตี๋ยวชาแน่แปลว่าผัดแหละ
อ่า ก็ทรงคล้ายๆผัดไทยปะแต่ว่าซอสมันจะดูแบบฉ่ำๆเปียกๆกว่า
อืม กลับมาสู่พื้นที่เดิมแต่เราก็เจอลุมเหมือนเดิม
คือ ใช่
Itu kopi boleh ya.
ถือว่าที่นี่แบบค่อนข้างโหดนะพวก พี่ๆร้านทั้งหลายแต่เข้าใจแหละเขาก็ต้องทำมาหากินแต่ถ้าเราปฏิเสธเขาไปแล้วก็แบบเออยังโอเคน่ารักไม่เหมือนไอ้ป้าร้านน้ำส้ม อย่างนั้นอย่างเถื่อน
ไม่ข้อดีของแถวนี้คือถ้าไม่นับเบอร์เกอร์นะก็คืออาหารจะจานเล็กนิดนึง
อ่า ใช่ดีมากใช่จริงๆเบอร์เกอร์เขาก็มีไซส์เล็กแหละแต่เราดันใส่ไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นมามันก็เลยอิ่มอืด
เพื่อจะได้กินได้หลายอย่าง เบิ่มจัด ปกติ single deck ก็พอแล้ว
ใช่
รันทะลึ่งสั่ง double deck
ใครจะไปคิดว่าเขาจะทำแบบคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดนี้ ถือว่า โอเคแหละย่านเนี้ยมาหาอะไรกินได้เลยถ้าแบบเราชอบเดินเยาวราชหรืออยากหาสตรีทฟู้ดของปีนังกินมาได้เลยที่ชื่อจูเลียเนาะตกลงถนนเนี้ย
จำไม่ได้
เออทางมัน
มันจะเป็นถนนเส้นนี้แหละ
ถนน
แล้วก็มันไม่ใช่มีแต่สตรีทฟู้ดมันจะเป็นร้านข้างทางที่เป็นร้านจริงๆ
อ่า
เป็น
ใช่เป็นร้านแบบในตึกคูหาอะไรเงี้ยใช่
restaurant จริงๆก็มี ร้านดังๆก็มี
แล้วถัดไปจากถนนจูเลียนเนี่ยมันจะมีเลิฟเลนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เหมือนเพื่อนแนะนำให้ไปเหมือนกัน ร้อน
เป็นไง
คล้ายๆผัดไทยว่ะ แต่ว่าไม่แย่อะเออโอเคเลย
โอ้ my god
ไหวเปล่า
กินยังไงเนี่ย คนเยอะขนาดนี้ โต๊ะอยู่ข้างหลังเหรอ จะผลักเข้าไปยังเข้าไปไม่ได้เลย
ใช่มันมีโต๊ะอยู่แต่ไม่รู้มีชั้นสองเปล่า
ไม่มีหรอก
แต่ดูจากถ้วยแล้วอาจจะต้องเดินกิน
เหรอ
แต่เธอจะรอไหวไหม มันเย็นนะ แต่ไม่เหมือนยาสีฟันเลย แล้วมันไม่ได้เขียวอีฟ้าอีแบบมิ้นท์ชิปทั่วไปอ่ะ
หมดแล้วคืนนี้
อืม
คงกลับห้องนอนแล้วนะ
อืม กลับแล้วกลับแล้ว พอแล้ว
โดนไปลูกเท่าไหร่ตกลง
อ่าเท่าไหร่วะ18
18 ริงกิต
เพราะว่าอันรสนี้เป็นรสพรีเมียม อันนี้รสธรรมดา ใช่
ไปเดี๋ยว ไอ้เหี้ยอร่อย
อร่อยมาก คือแบบแนะนำเลยว่าร้านเนี้ยต้องมา
ที่สี่
อืม
ไม่มีอะไรใช่ไหมวันนี้
มีแค่กินข้าวเช้าเก็บของแล้วไปเดินห้างกัน แล้วก็เดินห้างเนี่ยอยู่ระหว่างทางกลับสนามบิน ส่วนนี้คือร้านอาหารร้านเลย
วันนี้คงไม่ได้ถ่ายอะไรถ้ามีก็คงนิดๆหน่อยๆ
ใช่
ใช้มือถือถ่ายเอาก็ได้อันนี้มันถือลำบาก เพราะเดี๋ยวต้องเก็บกระเป๋า
ใช่
เพราะฉะนั้นลาตรงนี้เลย
ไป เจอกันที่เมืองไทย